เพื่อนๆเห็นไหมคะ สีสันน่ากัดมากเลย เนื้อแอปเปิลสีขาวจั๊วะ น่าทานมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีการปลอกแอปเปิลยังไง ให้กรอบนาน สีไม่ดำคล้ำ อันนี้เจ๊ปานเนี่ยปอกทิ้งไว้แป๊บเดียวค่ะ สีเขาก็จะออกดำๆคล้ำๆแบบนี้ไม่น่าทานเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันค่ะว่าปอกยังไงให้สีแอปเปิลยังดูสีสันน่าทาน ก่อนอื่นเลยเรามาเตรียมน้ำสำหรับแช่แอปเปิลก่อนนะคะ เจ๊ปานจะใช้วิธีนี้ค่ะสำหรับทำให้แอปเปิลอร่อยแล้วก็กรอบสีไม่ดำ ใส่ใส่เกลือลงไปหน่อยนะคะ เกลือจะช่วยลดความดำได้ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ อันนี้น้ำปูนใสบริสุทธิ์ ใส่ลงไปเลยนะคะ ทำให้กรอบ แอปเปิลก็ยังจะกรอบนาน คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการปอกแอปเปิลกันเลยค่ะ เจ๊ปานก็จะแบ่งแอปเปิลออกมาเป็นส่วนต่างๆนะคะ อันนี้หนึ่งละ สอง สาม สี่ หนึ่งลูกก็ได้สี่ลูก สี่ชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาบริเวณที่เป็นเม็ดออกตรงกลางควั่นเลยนะคะ แล้วก็ทำการปอกเปลือก ปอกตามถนัดเลยนะคะ เจ๊ปานถนัดแบบนี้ก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้ที่ปอกผลไม้ก็ได้นะคะ อันนี้มันปอกง่ายเพราะว่ามีดคมมันก็จะไม่ติด ไม่ติดเนื้อ เปลือกก็จะยัง เอ่อ ไม่ติดเนื้อนะคะ บางๆ ตรงไหนไม่สะอาดก็สไลด์ทิ้งออกไปได้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็จะนำมาแบ่งได้อีก สองสาม ชิ้นเลยค่ะ ทานง่ายๆนะคะ ไม่ต้องชิ้นใหญ่ ทีนี้เราก็ได้แบบนี้เอามาแช่น้ำเลยนะคะ แช่น้ำเกลือกับน้ำปูนใสที่เราผสมเอาไว้ ทำวิธีเดิมไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตัดเอาเม็ดออกก่อน แล้วก็ค่อยๆปอกเปลือกแอปเปิล แอปเปิลมาแบบกรอบๆบางทีเราปอกไม่ ไม่เป็น หรือว่าไม่ได้เอามาแช่น้ำเกลือน้ำปูนใสมันก็จะเละๆไม่อร่อยนะคะ ตรงไหนไม่สะอาดก็ใช้มีดควั่นทิ้งเลย ได้แบบนี้แล้วก็แบ่งให้ได้สัก สองสาม ชิ้น แล้วแต่ทานเลยค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็แบ่งออกมาเลยค่ะ รีบเอาไปแช่ในน้ำเลยนะคะ น้ำจะช่วยทำให้ตัวแอปเปิลเนี่ยไม่คล้ำไม่ดำ แล้วก็กรอบด้วยค่ะ เราก็จะแช่ประมาณสักสิบนาทีนะคะ นี่ก็ใช้เวลาแช่ประมาณสิบนาทีแล้ว เจ๊ปานก็จะเอาไปล้างน้ำสะอาดอีกสักรอบสองรอบค่ะ ล้างน้ำสะอาดสองรอบแล้วนะคะ ก็ได้แอปเปิลที่อร่อยน่าทานแล้ว จัดเรียงตามสะดวกเลยค่ะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ใส่กล่องเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานๆเลยนะคะ ถ้ากรณีที่ยังไม่ได้ทาน เป็นกล่องที่มีฝาปิด จะได้กรอบอร่อยแล้วก็สีไม่ดำ น่ากิน เพื่อนๆเห็นไหมคะ สีสันน่ากัดมากเลย เนื้อแอปเปิลสีขาวจั๊วะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ สำหรับการปอกแอปเปิลให้กรอบอร่อย สีไม่ดำน่ากินแบบนี้ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เบื้องหลังการถ่ายทำแอปเปิลของเจ๊ปานกรอบมาก อือหือ อร่อยมากเลย เจ๊ปานทานไม่ทันก็จะเก็บใส่กล่องเอาไว้แบบนี้นะคะ แช่ตู้เย็นกินได้นานๆ ส่วนน้ำปูนใสนะคะเพื่อนๆ เจ๊ปานใช้น้ำปูนใสบริสุทธิ์แบบนี้ค่ะ เขาเอาไว้สำหรับล้างผัก หรือว่าเอาไว้ทำขนมลดความ เอ่อ เพิ่มความสดความกรอบนะคะ แล้วก็ ช่วยในการ เอ่อ ล้างทำความสะอาดสารพิษตกค้างด้วย เจ๊ปานก็ใช้ขวดแบบนี้ค่ะ เล็กๆแบบนี้ใช้ได้นานเลย ใส่ขนมได้ด้วย ขนมไทยที่ต้องใส่น้ำปูนใสนะคะ ใช้ค่อนข้างสะดวกมากๆเลยค่ะ